ขั้นตอนการลงทะเบียนจองสิทธิ์สินเชื่อ สร้างเครดิต สร้างโอกาส ธนาคารออมสิน บนแอป MyMo วิธีเข้าสู่ระบบลงทะเบียนจองสิทธิ์มี สอง วิธีด้วยกัน สามารถทำได้ตามภาพและคำอธิบายใต้ภาพได้เลย จากนั้นก็เข้าสู่ขั้นตอนนี้ เริ่มทำจากภาพด้านซ้ายไปด้านขวา มีคำอธิบายใต้ภาพเรียบร้อย และก็ทำตามภาพและคำอธิบายในภาพนี้จากซ้ายไปขวา และนี่ก็คือภาพหน้าจอที่แสดงผลการจองสิทธิ์ในกรณีต่างๆ สามารถดูได้จากคำอธิบายได้เลย เมื่อจองสิทธิ์สำเร็จนี่จะเป็นภาพที่แสดงข้อความที่เราจะได้รับเพื่อสมัครสินเชื่อต่อ ขั้นตอนการสมัครยื่นกู้สินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาสธนาคารออมสินบนแอป MyMo เราสามารถกดสมัครได้ สาม ช่องทาง ช่องทางแรกคือการแจ้งเตือนในแอปตามภาพนี้เลย ช่องทางที่ สอง ผ่านเมนูสินเชื่อ ช่องทางที่ สาม ผ่าน Marketing Banner เมื่อกดเข้ามาไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็จะเข้าสู่ขั้นตอนนี้ต่อ สามารถทำตามได้จากภาพซ้ายไปขวา ต่อไปก็ทำตามขั้นตอนในภาพนี้จากซ้ายไปขวาเหมือนเดิม แล้วก็ทำตามขั้นตอนในภาพนี้ ก็ทำตามขั้นตอนในภาพนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ภาพนี้จะเป็นภาพที่แสดงในกรณีที่ผ่านอนุมัติสินเชื่อ ภาพนี้แสดงกรณีที่ไม่ผ่านการอนุมัติสินเชื่อเนื่องจากไม่ยินยอมในการเปิดเผยข้อมูลเครดิต นี่เป็นภาพแสดงกรณีที่ไม่ผ่านการอนุมัติสินเชื่อเนื่องจากอยู่ระหว่างการพิจารณาของธนาคาร ภาพนี้แสดงกรณีที่ไม่ผ่านการอนุมัติสินเชื่อเนื่องจากคุณสมบัติไม่ตรงตามเกณฑ์ นี่เป็นภาพที่แสดงในกรณีที่ไม่ผ่านการอนุมัติสินเชื่อเนื่องจากคุณสมบัติไม่ตรงตามเกณฑ์แต่ธนาคารจะพิจารณาใหม่อีกครั้ง ขั้นตอนการทำสัญญาสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาสธนาคารออมสินบนแอป MyMo สามารถกดเข้าทำสัญญาได้ สาม ช่องทาง ช่องทางแรกกดที่การแจ้งเตือนในแอป ช่องทางที่ สอง ผ่านเมนูสินเชื่อ ช่องทางที่ สาม ผ่าน Marketing Banner ภาพนี้ก็จะเป็นขั้นตอนต่อหลังจากที่เรากดทำสัญญาผ่านทาง สาม ช่องทางที่ได้บอกไป สามารถทำตามภาพและก็คำอธิบายใต้ภาพจากซ้ายไปขวาได้เลย ภาพนี้จะเป็นภาพขั้นตอนต่อจากภาพที่แล้วและก็เสร็จสิ้น นี่เป็นภาพแสดงการแจ้งเตือนและสัญญากู้ยืม ภาพนี้ก็จะเป็นวิธีตรวจสอบเงินเข้าและรายละเอียดบัญชี